สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องทุกคู่ทุกคน สวัสดีพี่น้องทั้งเมืองไทยจ้า มากินข้าวเที่ยงนำกัน ได้ผัดผักรวมนี่ค่ะแซ่บแซ่บปลาย่างปลาโรดาโดย่าง แล้วก็ข้าวสวยหอนๆแล้วก็ไข่ดาวจ้า มากินข้าวนำกัน มากินข้าวนำกันพี่น้องแซ่บๆ ไข่ดาวหอมๆกรอบๆอืมอืมผัดผัก ผัดผักรวม หอมๆขอตัวกินข้าวเด้อจ้า ขอบคุณทุกๆคนที่มาให้แรงใจผ่านมาเจอ มีหยังก็แนะนำได้เด้อจ้าเริ่ม เริ่มที่จะเรียนรู้เริ่มอยากเฮ็ดค่ะ แต่ว่ายังจับทางบ่ทันถูกว่าสิไปทางใดจ้าเนาะกินข้าวเนาะบ๊ายบายจ้า